ร่วมทำบุญสุนทานก็ขอกราบน้อมเจิญนะครับเด้อนะครับ ครับทางคณะกรรมการเปิ้นกำเดียวก็จะมาทำหน้าที่นะครับได้จดเอารายหมายเอาชื่อของคณะสถาปีน้องนะครับเมื่อเหมือนกันกูคู่กูคนนะครับคณะสถาปีน้องได้มาร่วมทำบุญสุนทานบอกว่าไอ้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยบอกว่าพี่เบาน้องเบาบอกว่าพี่สาวน้องสาวได้ร่วมทำบุญสุนทานและก็ของกุศลบุญราศีอันนี้ก็ของมีมากฝ่ายแพ้ให้แก่พญาป่าประเคาะเจ้าทั้งแปด อันพัดเทวดไปมาในเวลาสิบสองราศีมีต้นว่าพระอาทิตย์มีรักแก่กาพระจันทร์หากนาสุขุมาน พระอาคารวิเศษผู้เป็ดเปาสีพระบดีลำเลิศสุภะบังเปิดผิวงามโส พี่เปาหลายซ้ำ ราหูผ่ำใจดำเกตจำชื่อมันเมียดโมโรกา นวาขาดตั้งเก่านะครับถ้าเลิกคนเจ้าได้สาวเช็ดตัวตัวใดได้เป็นป่าประเคาะแล้วมีต้นว่าข้อตั้งเหนือก็จะได้มาปอก ข้อตั้งวันออกก็จะได้มาไกลข้อตั้งไตก็จะได้มาปกข้อตั้งวันตกก็จะได้มาชดเฉือข้อตั้งเหนือก็จะได้มาถูกต้อง ผมมันได้ป่าประเคาะทำพ่อคือว่าข้อปีข้อเดือนข้อวันข้อยามข้อมารับบอกเดินข้อมายืนมาเตี้ยวเหลียวพอข้อตั้งนาและตามหลังข้อมาคืน